สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่คนไทยเป็นกันมากเหลือเกินนะครับ ได้แก่โรคเบาหวานนะครับ โดยเป็นเรื่องราวจากเว็บไซต์โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณนะครับ ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและก็วิธีป้องกันไม่ให้เกิดโรคเบาหวานนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับโรคเบาหวานนั้นคืออะไรนะครับ โดยภาวะปกตินะครับเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าสู่ร่างกายแล้วจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนั้นเพิ่มสูงขึ้น หลังจากนั้นนะครับร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมน ที่มีชื่อว่าอินซูลินนะครับ จากตับอ่อนมาเพื่อช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ให้ร่างกายนั้นมีระดับน้ำตาลในเลือดกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ โดยอินซูลินนั้นจะมีหน้าที่นำพาน้ำตาล เข้าสู่เซลล์ภายในร่างกายของเรานั่นเอง โรคเบาหวานนั้นก็คือโรคที่มีระดับน้ำตาลในเลือด สูงเกินกว่าค่าปกติอย่างต่อเนื่องและเรื้อรังเป็นเวลานานนะครับ เกิดความผิดปกติของตับอ่อน โดยตับอ่อนนั้นจะหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน ได้น้อยกว่าปกติ หรือการที่เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินทำให้อินซูลินนั้นออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรนั่นเอง ในเบื้องต้นนั้นโรคเบาหวานจะสามารถแบ่งออกได้นะครับเป็น4ชนิด ได้แก่ชนิดที่1นะครับเป็นโรคเบาหวานชนิดที่เกิดจากการที่ร่างกายนั้นขาดฮอร์โมนอินซูลิน ส่วนใหญ่ เบาหวานชนิดที่1นั้นจะพบในเด็ก โดยจำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยยาอินซูลินนะครับ ต่อมาชนิดที่2นะครับเป็นโรคเบาหวานที่พบได้บ่อยที่สุดในหมู่คนไทยนะครับ เกิดจากร่างกายนั้นมีภาวะดื้ออินซูลิน ส่วนใหญ่แล้วก็จะพบในกลุ่มผู้สูงอายุ และก็ในวัยผู้ใหญ่นะครับ โดยมักจะมีประวัติคนในครอบครัวป่วยเป็นโรคเบาหวานร่วมด้วย โดยในระยะแรกนั้นสามารถที่จะรับประทานยาลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นนานๆแล้วบางรายจำเป็นต้องให้ยาอินซูลินเพิ่มเติม ต่อมาที่โรคเบาหวานชนิดที่3นะครับได้แก่โรคเบาหวานขณะที่ตั้งครรภ์ เบาหวานชนิดนี้ จะเกิดในขณะที่คุณแม่นะครับอยู่ในภาวะที่ตั้งครรภ์ และก็มักจะหายไปหลังจากที่คลอดบุตรแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนเบาหวานชนิดที่4นะครับเป็นโรคเบาหวานที่มีสาเหตุนั้นเกิดจากเหตุจำเพาะนั่นเอง อาทิเช่น เกิดโรคตับอ่อนอักเสบเรื้อรัง เกิดโรคที่มีความผิดปกติของต่อมไร้ท่อบางชนิดนะครับเกิดจากการแพ้ยาบางประเภท เช่นยาที่มีสารสเตียรอยด์เป็นส่วนประกอบเป็นต้น คราวนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกกันถึงโรคเบาหวานชนิดที่2นะครับซึ่งเป็นชนิดที่คนไทยเนี่ยเป็นกันเยอะมากนะครับในกลุ่มวัยผู้ใหญ่และก็ผู้สูงอายุนะครับ ปัจจัยเสี่ยงนะครับของโรคเบาหวานชนิดที่2นะครับ ก็ได้แก่นะครับเป็นกลุ่มอายุที่มีอายุตั้งแต่35ปีขึ้นไปนะครับ ข้อต่อมานะครับก็ได้แก่มีโรคอ้วนนะครับเป็นโรคประจำตัว โดยมีดัชนีมวลกายตั้งแต่25กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ หรือคิดเป็นรอบเอวเกินมาตรฐาน สำหรับผู้ชายก็คือ มีรอบเอวเกินกว่า90เซนติเมตรนะครับ สำหรับผู้หญิงก็มีรอบเอวเกิน80เซนติเมตรขึ้นไปนั่นเอง ข้อต่อมานะครับ มีกรรมพันธุ์นะครับมีคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องนะครับเคยป่วยเป็นโรคเบาหวานชนิดที่2นี้มาก่อนนะครับ ข้อต่อมานะครับ มีโรคประจำตัวเป็นโรคความดันโลหิตสูง หรือจำเป็นต้องรับประทานยาเพื่อลดความดันโลหิตอยู่เป็นประจำนะครับ ข้อต่อมาก็คือมีระดับไขมันในเลือดที่ผิดปกตินะครับ ข้อต่อมาก็คือ มีประวัติเคยเป็นโรคเบาหวานนะครับ ขณะตั้งครรภ์ ข้อต่อมานะครับ เคยได้รับการตรวจพบระดับน้ำตาลในเลือด ที่ผิดปกตินะครับระดับน้ำตาลขณะที่อดอาหารนะครับมีค่า100ถึง125มิลลิกรัม ต่อเดซิลิตรนะครับ หรือมีระดับน้ำตาลสะสมที่ 5.7 ถึง 6.4% นั่นเอง ข้อต่อมานะครับ มีโรคหัวใจและก็โรคหลอดเลือดนะครับเป็นโรคประจำตัวนะครับ ข้อต่อมาก็คือเป็นผู้ป่วยในกลุ่มอาการถุงน้ำในรังไข่ไม่ปกตินะครับ ข้อต่อมาก็คือมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยชอบเคลื่อนไหวร่างกายหรือชอบออกกำลังกายนะครับในแต่ละวันนั่นเอง ข้อต่อมาก็คือเป็นกลุ่มผู้ที่ติดเชื้อ HIV นั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะมาดูอาการเริ่มแรกนะครับของผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานก็ได้แก่การรับประทานอาหารเก่งขึ้นนะครับ การหิวน้ำบ่อยๆ ปัสสาวะบ่อยๆรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงนะครับ และถ้าหากระดับน้ำตาลนั้นสูงเป็นเวลานานๆแล้วยังไม่ได้รับการรักษาก็อาจจะทำให้มีน้ำหนักตัวที่ลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ อาการต่อมาก็คือเป็นอาการของภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังเช่น ตามัว ไตวายนะครับ ชาตามปลายมือและก็ปลายเท้า มีโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดโรคหัวใจล้มเหลวโรคหลอดเลือดสมองนะครับ อาการต่อมานะครับเป็นอาการของระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นอย่างเฉียบพลันนะครับเช่นอ่อนเพลียมาก คลื่นไส้อาเจียนหายใจหอบเหนื่อย ระดับความรู้สึกตัวเปลี่ยนแปลง ซึมลงนะครับหรือแม้กระทั่งหมดสตินั่นเอง อาการที่พบต่อมานะครับ คือโรคที่สัมพันธ์กับโรคเบาหวานเช่นเป็นแผลเรื้อรังนะครับ หรือแผลหายช้าผิดปกติ โรคติดเชื้อบางชนิดเช่นการติดเชื้อราที่ช่องคลอด การติดเชื้อราที่ผิวหนังนะครับ ข้อต่อมานะครับ ระดับน้ำตาลสะสมหรือค่าน้ำตาลเฉลี่ยนั้นคืออะไร น้ำตาลสะสมหรือน้ำตาลเฉลี่ยนะครับ หรือฮีโมโกลบิน A1C นะครับ ก็คือระดับน้ำตาลในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา โดยค่าน้ำตาลเฉลี่ยนั้นจะช่วยให้แพทย์นะครับสามารถวินิจฉัยและก็เฝ้าติดตามผู้ป่วยเบาหวานว่าสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีเพียงใดนะครับ โดยแพทย์นะครับจะสังเกตควบคู่ไปกับการดูระดับน้ำตาลหลังงดอาหาร 6-8 ชั่วโมงนะครับ Fasting Plasma Glucose หรือ FPG นะครับ ในผู้ป่วยเบาหวานนะครับแนะนำให้ตรวจระดับน้ำตาลสะสมอย่างน้อยปีละ 2-4 ครั้งนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาดูเกณฑ์การวินิจฉัยโรคเบาหวาน ว่าหากผู้ป่วยนะครับเข้าเกณฑ์มีลักษณะตามเกณฑ์ดังนี้ ก็ถือเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ ข้อแรกนะครับมีระดับน้ำตาลในเลือดก่อนอาหารนะครับหรือ FPG มากกว่าหรือเท่ากับ126 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ ข้อต่อมานะครับมีระดับน้ำตาลสะสมนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 6.5% นะครับ ข้อต่อมานะครับ ระดับน้ำตาลในเลือด 2 ชั่วโมงหลังดื่มสารละลายกลูโคส 75 กรัม จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ ข้อต่อมานะครับ มีอาการของน้ำตาลในเลือดสูง เช่นมีการปัสสาวะที่บ่อยผิดปกตินะครับหิวน้ำบ่อยน้ำหนักตัวลดลง ร่วมกับระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่าหรือเท่ากับ 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาดูเป้าหมายในการควบคุมค่าดัชนีต่างๆสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ ค่าแรกนะครับระดับน้ำตาลในเลือดก่อนอาหารทุกมื้อ ก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 130 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ ลำดับที่2นะครับ ค่าระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหาร 2 ชั่วโมงนะครับ ควรจะอยู่ที่ไม่เกิน 180 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนั่นเอง ค่าต่อมานะครับระดับน้ำตาลสะสมนะครับ ก็ควรที่จะไม่เกิน 7% นะครับ ค่าต่อมานะครับระดับความดันโลหิต ไม่ควรจะเกินนะครับ130 ตัวบนนะครับและก็ 80 มิลลิเมตรประหลอดสำหรับตัวล่างนั่นเองนะครับ ค่าต่อมานะครับระดับคอเลสเตอรอล LDL นะครับ ไม่ควรจะเกิน100มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรสำหรับผู้ป่วยเบาหวานทั่วไปนะครับ และก็ไม่ควรจะเกิน70มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ในสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่มีปัญหาโรคหลอดเลือดหัวใจ และก็มีปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจร่วมด้วยนะครับ ค่าต่อมานะครับระดับคอเลสเตอรอล HDL นะครับ ควรจะอยู่ที่มากหรือเท่ากับ40มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับในคุณผู้ชายนะครับ และก็ควรจะอยู่ที่มากกว่าหรือเท่ากับ50มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในคุณผู้หญิงนะครับ ค่าต่อมานะครับก็คือระดับไตรกลีเซอไรด์ ควรจะอยู่ที่ต่ำกว่า150มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ ค่าต่อมานะครับ รอบเอวนะครับ สำหรับผู้ชายนั้นก็ควรจะอยู่ที่ต่ำกว่า90เซนติเมตรนะครับ และในสำหรับคุณผู้หญิงก็ควรจะมีค่ารอบเอวที่ต่ำกว่า80เซนติเมตรนั่นเอง คราวนี้นะครับ เราจะมาดูคำแนะนำในการปฏิบัติตัวสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานนะครับว่าควรจะมีแนวทางการปฏิบัติตัวอย่างไรกันบ้างนะครับ ข้อแรกเลยก็คือควรจะดื่มน้ำสะอาดมากกว่าวันละ8แก้วนะครับ ต่อมาก็คือต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับระดับความดันโลหิต ระดับไขมันในเลือดและก็น้ำหนักตัวให้ได้ตามเป้าหมายนะครับเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ข้อต่อมาก็คือ จำเป็นต้องรับประทานอาหารให้ตรงต่อเวลานะครับ ครบทั้ง3มื้อแม้จะไม่หิวก็ตามนะครับ อีกทั้งนะครับ ต้องลดและก็หลีกเลี่ยงการรับประทานของว่างที่ไม่จำเป็นนะครับ อันต่อมาก็คือต้องรับประทานข้าวและก็แป้งไม่ขัดสี ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ หรือประมาณ 1-2 ทัพพีต่อมื้อเท่านั้นนะครับ ข้อต่อมาก็คือจะต้องรับประทานผลไม้สดเป็นประจำ 2-3 มื้อต่อวันนะครับ ข้อต่อมาก็คือจะต้องรับประทานเนื้อสัตว์ไม่ติดหนังและก็ไม่ติดมันในปริมาณที่เหมาะสม เน้นรับประทานอาหารประเภทผักใบนะครับให้มากขึ้น ข้อต่อมาก็คือ ใช้น้ำมันพืชในการประกอบอาหารได้นะครับเช่นน้ำมันรำข้าวน้ำมันถั่วเหลือง หรือน้ำมันดอกทานตะวันเป็นต้นนะครับ และก็ควรจะหลีกเลี่ยงน้ำมันจากสัตว์น้ำมันปาล์มและก็น้ำมันมะพร้าวนะครับ ข้อแนะนำถัดมานะครับแนะนำให้ดื่มนมรสจืดพร่องมันเนยนะครับขนาดประมาณ250มิลลิลิตรต่อวันนะครับ หรืออาจจะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติไม่เกิน1ถ้วยต่อวันนะครับ ข้อต่อมาก็คือ ควรจะหมั่นสำรวจทำความสะอาดและก็ทาโลชั่นที่เท้าทุกวันนะครับ หากพบความผิดปกติควรต้องรีบปรึกษาแพทย์นะครับ ข้อต่อมาก็คือควรจะต้องหมั่นตรวจฟันและก็ช่องปากทุกๆ6เดือนนะครับ ข้อต่อมานะครับ ควรจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้ได้นะครับ อย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมง และก็หลีกเลี่ยงการนอนดึกนะครับ ข้อต่อมาก็คือหลีกเลี่ยงการนั่งติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับ 30 นาที โดยจำเป็นต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ ข้อต่อมาก็คือลดการรับประทานอาหารหวาน หรือเครื่องดื่มที่มีรสหวานนะครับ โดยให้ใช้น้ำตาลเทียมหรือสารที่ให้ความหวานเทียมทดแทนน้ำตาลนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือลดการรับประทานอาหารมันนะครับ เช่นอาหารจานเดียว อาหารทอด หรืออาหารที่มีกะทิเป็นส่วนประกอบนะครับ รวมถึงเนื้อสัตว์ที่แปรรูปต่างๆ เช่นไส้กรอก เบคอน หมูยอ หรือกุนเชียงเป็นต้นนะครับ ข้อต่อมาก็คือลดการรับประทานอาหารเค็ม เช่นขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับ อาหารกึ่งสำเร็จรูป อาหารหมักดอง อาหารแปรรูป อาหารกระป๋อง และก็เครื่องปรุงรสเป็นต้นนะครับ ข้อต่อมาก็คือ งดการสูบบุหรี่นะครับ และก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับเบาหวาน และก็วิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรให้เหมาะสมนะครับ หากตรวจพบว่าเป็นเบาหวาน หวังว่าทุกท่านนะครับจะได้ประโยชน์จากบทความนี้นะครับ ไม่มากก็น้อย ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องที่จะได้ทำเรื่องราวดีๆ มานำเสนอกันอีกในโอกาสต่อไป สำหรับในวันนี้นะครับ Pakchong Healthy ต้องขอลาทุกๆท่านไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายที่ดีนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบคลิป หรือเนื้อหาดีๆที่เราได้นำเสนอไปแล้ว และอยากให้กำลังใจกับทางช่องของเรา เพื่อที่จะได้ทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้รับชมกันอีก ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe กับทางช่อง ส่วนแฟนเพจท่านใดที่อยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษ ท่านสามารถส่งดาวเป็นกำลังใจให้กับทางเพจได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ